แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย ผมอยากมีเมียเป็นทรงซอ แล้วก็เอาเจ็ดพันห้ามาด้วยแม่ ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่าหาสามสิบห้าคน
สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับวันนี้ตามคำขอนะครับ ขอรีวิวรถพี่โจเวชเตงนะครับ ได้เลยครับ นี่นะก็เป็นสเปค คันนี้เป็นน้ำฟีนิกซ์นะครับ สเปคสามร้อยหกสิบ FXZ นะครับ น้ำฟีนิกซ์สเปคแบก ก็ไม่มีอะไรมากก็มีหน้า Giga นะครับ ก็มีโลโก้ Giga ตัวนูนนะครับ อ่า โลโก้ Giga ตัวนูน แล้วก็ custom ตัวนูนนะครับ แล้วก็ custom แบบตัวนูนเป็นโลโก้นะครับ ก็มีกระจกครับ งานช่างโด่งทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับขากระจก มองหมาหลบนะครับ อ่า อันนี้ก็ มังฝุ่นสามเมตรสิบนะครับ อืม อืมงานช่างโด่ง ขามังฝุ่นนะครับในฟีนิกซ์เขาทำมาให้สวยไม่สวยก็ดูเอานะครับ ผมจะได้ได้ก็ได้รีวิวได้ก็ให้ดูขาบังฝุ่นไปด้วยเลยว่าทำยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากเหล็กไว้กับบันได ก็ไม่ใช่ฝากฝากเหล็กไว้กับขาบันไดข้างบนนะครับ ยาวไปนู่น แล้วก็ยาวมานี่ นี่ครับ ของจริงครับ นี่ครับ มาเดินรอบๆนะครับ นี่แป้งน้องปืนนะครับ อย่าอืดไม่ชอบ เด็กหัวไซนะครับ เสียบีมนะครับ พงพักดีนะครับ ฝากไปติดตามด้วยครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ บางฝุ่นก็ ออกจะแนว <laughs> นี่นิดนึงคงได้วาระที่จะเปลี่ยนแล้วครับ มันลอยหมดแล้ว ก็มี ท่อสเต็ปลั่นๆนะครับ ครับ คนดีสองพันยี่สิบนะครับ ก็มี ของฟีนิกซ์สั่งมาให้นะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรดีครับ เอานี่ภายในนะครับ เอาเดี๋ยวรีวิวภายใน ก็ประมาณนี้นะของพี่โจ เดี๋ยวเราไปดูในกระติกนะครับ มีอะไรบ้างครับ อ่า ไม่ต้องพูดนะครับ น้ำท่อมอย่างเคยนะ นี่ ลั่นๆปกตินะครับ แล้วก็มี พวงมาลัยนะครับปลอกพวงมาลัยของพี่เบิร์กนะครับ ญี่ปุ่น นี่อะไรจะไปดูคนขับนะครับ นี่ครับ นี่คนขับครับ
ไปนั่น
ฮะ
ไปนั่นมั่วไปดวงนะ
รีวิวรีวิวไอ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่โย ขี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ขอเข้ามาครับ อ่ะอยากอยากดูคันไหนอีกก็บอกได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ